ค่ะ พบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ วันนี้จะจะมาบอกว่าการทำงานเป็นทีมดียังไงนะคะ การทำงานเป็นทีมดีตรงที่ว่าปกติใช่ไหมคะ คนเราทำงานได้แค่วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แต่ถ้าเรามีทีมงานประมาณ หนึ่งร้อย คนนะคะ ลองคิดตามดูนะคะ แล้วทำงานกันแค่วันละคนละ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เท่ากับวันนั้นเราได้ทำงานถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วถ้าคิดดูว่าทั้งร้อยคนทำงาน แปด ชั่วโมงเท่ากับเราก็เท่ากับ แปดร้อย ชั่วโมงเลยนะคะ มันดีตรงนี้ละค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรงให้กับเรานะคะ และการทำงานของเราก็จะได้ไวขึ้น แล้วก็ รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยนะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นการรวบรวม ความรู้ความสามารถของแต่ละคนนะคะ คนนี้เก่งในด้านของ การดูแลทีมงานนะคะ คนเก่งในเรื่องของการใช้งานคอมพิวเตอร์ บางคนเก่งในเรื่องของการแต่แต่งรูปภาพ ทำวิดีโอ ทำคอนเทนต์ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีคนเก่งๆ มารวมตัวกันเป็นกลุ่มเยอะๆนะคะ มันก็จะทำให้ทีมของเราไปได้ไกลแล้วก็ไปได้ไวค่ะ แล้วถ้าใครนะคะอยากสนใจมาทำงานร่วมทีมกับเจี๊ยบนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ ก็ทักหาเขาได้เลยนะคะ ทีมงานของเรายินดีแล้วก็ พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลย มาร่วมเป็นทีมงานเดียวกับเรานะคะ อินดีมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ